ภาพนี้ เป็นภาพ จิตว่างได้ยินหญ้าพูด ท่านต้องเข้าใจซะก่อนว่า เป็นภาพของใบไม้แห้ง เหลือแต่ใย เส้นใย อยู่ใบหนึ่ง ไม่มีเนื้อหนังอะไรมีแต่เส้นใยโปร่ง แล้วที่มุมขวาล่างดำๆนั่นเป็นกอหญ้าเป็นกอหญ้า ในภาพนี้ก็มีแต่ใบไม้ใบหนึ่งกับกอหญ้ากอหนึ่งเท่านั้น เรียกภาพนี้ว่าจิตว่างได้ยินหญ้าพูด ทั้งนั้นใบไม้นั่นแหละเป็นสัญลักษณ์ของจิตว่างหรือมีความหมายเป็นจิตว่าง ส่วนกอหญ้านั่นน่ะ คลิ้วอยู่ตามลม เสมือนกับว่ามันพูด ถ้าจิตว่าง จะรู้ความหมายแห่งสิ่งทั้งปวงว่ามันพูดกันว่าอย่างไร คือมันพูดกันด้วยเรื่องการปรุงแต่ง และการดับไป พูดกันด้วยเรื่องตัวกูและของกู อย่างไม่มีที่สิ้นสุด จิตว่าง ไม่ได้หมายถึงจิตไม่มีหรือจิตไม่คิดนึกอะไร หรือเหมือนกับสลบหรือหลับอย่างนั้นไม่ใช่ว่าง คำว่าว่างน่ะจิตยังทำหน้าที่ตามปกติ แต่ไม่มีความหมายหรือความรู้สึกใดๆว่าเป็นตัวกูหรือของกู ดังนั้นคำว่าว่างก็คือว่างจากตัวกูหรือของกูนั่นเอง ถ้ามีตัวกูหรือมีตัวตนเข้ามามันก็ไม่ว่างคือมันไม่ว่างจากตัวตนนั่นแหละ เพราะความคิดว่าตัวตนไม่มีตัวตนก็ไม่มีมันก็ว่างจากตัวตนอย่างนี้เรียกว่าจิตว่าง จากความรู้สึกแห่งตัวตนว่างจากความหมายแห่งตัวตนว่างจากสิ่งที่ยึดถือว่าเป็นตัวตน เรียกว่าจิตว่าง คนเขาฟังไม่เข้าใจเขาทึกทักเอาเอง ว่าจิตว่างคือจิตไม่คิดนึกอะไร เหมือนกับหลับหรือสลบอย่างนี้ มันไม่ถูก บางคนก็ ตีความหมายไปอีกทางหนึ่งว่าจิตว่างคือคนที่ ไม่รู้จักรับผิดชอบอะไรเป็นคนครึ่งบ้าครึ่งดี ไม่รู้จักรักชาติ ไม่รู้จักรักบ้านเมืองไม่รู้จักเกียรติยศชื่อเสียง ไม่รู้จักรักความดีอย่างนี้ก็เรียกว่าจิตว่าง อย่างนี้มันก็ไม่ถูก มันเอาแต่เพียงว่าไม่มีความคิดนึกน้อมไปในทางที่จะมีอะไรเป็นตัวตน ไม่จะรู้สึกอยู่ว่าสิ่งนี้ดีดีดีก็ดีดีแต่ก็ไม่ต้องเอามาเป็นตัวตนของตน ชั่วก็ไม่เอามาเป็นตัวตนของตน ไม่ดีไม่ชั่วก็ไม่เอามาเป็นตัวตนของตน ไม่มีความรู้สึกอะไร หรือในสิ่งใดเมื่อไรว่าเป็นตัวตนหรือของตน จิตนั้นเรียกว่าว่าง ถ้าจิตว่างอย่างนี้แล้ว มันจะเกิดความรู้แจ้งแทงตลอด ไปทุกทิศทุกทางทุกหนทุกแห่ง ยิ่งกว่าในสากลจักรวาลคือนอกสากลจักรวาลก็ยังรู้ว่า สังขารปรุงแต่งเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นเต็มไปทั่วทั้งจักรวาล วิสังขารไม่ปรุงแต่งมีลักษณะตรงกันข้ามอย่างนั้นอย่างนั้น นั่นก็มีอยู่ ทีนี้ที่เรียกว่าได้ยินหญ้าพูดเนี่ย มันพูดด่าคนโง่ คนโง่จะไม่ได้ยินอะไรเลย ถ้าคนที่จิตว่างหรือคนฉลาดอย่างยิ่งนั้นจะได้ยินแม้แต่ว่าไอ้ หญ้ามันพูดกัน หญ้ามันพูดกันเรื่องอะไร หญ้ามันก็ด่าคนอยู่ทุกเวลาว่า มีแต่ความทุกข์ เมื่อไรนะไอ้คนโง่ๆเหล่านั้นจะได้มีจิตว่าง หยุดเป็นทุกข์หยุดวุ่นวาย แล้วมาเป็นสุขในลักษณะที่เรียกว่าร่ายรำอยู่เหมือนที่ยอดหญ้าถูกลมพัดร่ายรำอยู่ ชั้นใดก็ชั้นนั้น เราธรรมดา ไม่รู้เรื่องนี้ <coughs> ก็มีแต่จิตวุ่นคือปรุงแต่งกันเรื่อยไปอะไรมาน่ารักก็รักอะไรมาน่าเกลียดก็เกลียดอะไรมาน่าโกรธก็โกรธอะไรมาน่ากลัวก็กลัว เต็มไปด้วยความวิตกกังวลอาลัยอาวรณ์อิจฉาริษยาหวงหึงถึงขนาดฆ่ากันตาย ขนาดฆ่าพ่อแม่ของตัวตายก็มี เพราะความหลงไหลในเรื่องนี้ ขอให้ นึกละอาย แก่ต้นหญ้า บ้างว่ามันบอกสอนอยู่ทุกวัน <laughs> ว่าอย่าบ้าไปนักเลยหยุดกันซะบ้างเถิด ดูเราที่เราไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไรก็เป็นสุขพอใจร่ายรำอยู่ใน สายลม นี่ก็แสดงว่าไม่มีทุกข์เท่านั้นนะ ไม่ใช่บ้าสวยบ้ารวยบ้าอะไรอร่อยบ้าหลงไหลอะไรก็หาไม่ ข้อความเหล่านี้ สรุปได้เป็นคำกลอน ดังนี้ว่า พระพุทธ ตรัสรู้ จิตอยู่ว่าง ได้ยินสิ่งทุกอย่าง แถลงไข เหมือนมันฟ้องตัวเอง เซ็งแซ่ไปว่าไม่มีสิ่งไหน น่ายึดเอา มาเพื่อเป็นตัวกูและของกูอย่าหลงตู่มันเข้าเพราะความเคล้า เอาของเป็นอนัตตามาเป็นเรา จะต้องเศร้าโศกระบมตรมใจแรง แม้กรวดดินหินไม้ และใบหญ้า ล้วนแต่ส่งเสียงจ้าทุกหัวระแหง คนจิตวุ่นไม่เข้าใจไม่ระแวง ว่าทุกสิ่งร้องแสดงบทพระธรรม ขั้นจิตว่างจะได้ยินแม่ใบหญ้า มันปรึกษาข้อความที่งามคำว่าทำไฉนสัตว์ทั้งหลายจะร่ายรำ ด้วยจิตว่างเพราะวางคำทั้งปวงเอ่ย ใจความของคำบางคำ ที่จะต้องพิจารณาก็คือคำว่า ธรรมชาติทุกอย่างมันร้องบอกตะโกนฟ้องตัวมันเองว่าเราเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ไม่น่า ไม่ควรจะมาหลงไหลยึดเอายึดถือเอาโดยความยินดีหรือยินร้าย สิ่งทั้งหลายทั้งปวงในจักรวาลนี้มันร้องฟ้องตัวเองว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา คนจิตวุ่นไม่ได้ยิน ก็หลงเอาสิ่งเหล่านั้นมาเป็นตัวเราของเรา จนได้มีความทุกข์ร้อนอย่างยิ่ง นี่เขา พูดถึงกับว่า จะเป็นก้อนหินก้อนดินกรวดไม้ ก้อนกรวดก้อนหินก้อนดิน ใบไม้ใบหญ้า ล้วนแต่ส่งเสียงอย่างเดียวกันหมด ว่าฉันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา คนจิตวุ่นไม่เข้าใจ มันก็เอาเป็นตัวตนเป็นของตนเป็นของเที่ยงเป็นของสุขสำหรับยึดมั่นถือมั่นอย่างหลงไหล มันก็น่าละอายแก่ใบหญ้า ก้อนหินก้อนดินเหล่านั้น ซึ่งมันรู้และมันร้องบอกความจริงฟ้องตัวเองว่าเป็น สิ่งไม่เที่ยงอย่างนั้นแต่คนก็ยังไปหลงรักหลงยึดถือ หวังว่า ทุกท่าน จะมองดูกันเสียใหม่ให้ดีๆมีจิตว่างปราศจากความรู้สึกแห่งตัวตนแล้ว ก็จะพบกันกับสิ่งใหม่สิ่งหนึ่งคือความเยือกเย็นหรือมีชีวิตเย็น ตามความหมายของคำว่านิพพาน ซึ่งแปลว่าดับไปแห่งความร้อน แล้วก็จะได้อยู่เป็นสุขทุกทิพาราตรีกาล